รวยขึ้นแล้ววันนี้ จากที่ปลูกสวนมา
เบียร์ เราได้ไข่มาจากไหน
อะไรนะ
เราได้ไข่อะ
ไข่อะไรอะ
ไข่
ไข่อีเตอร์เหรอ
ไม่
เพื่อนให้หรือเปล่า
ไม่รู้ ตอนนั้นยังไม่มีด้วยซ้ำตอนเกิดมาเอง เนี่ยมันบัวรดน้ำมาหนึ่งอัน ไม่อยู่ว่าจะข้าวของ
เข้าออกใหม่แป๊บ
ของเมือง
เข้าออกใหม่แล้วจ้า เพื่อนเราอยากซื้อต้น10 ล้านอะ
จะ10 ล้านเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่เติมสต็อกสักที เอากันมี กี่สิบล้านนะ
12 ล้าน
โอ้ยถ้าเราซื้อเราเหลือ15 ล้านเลยเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อน
โอ้ย ซื้อมา
เราซื้อต้น lollipop มา7 ต้นเราเหมาหมดร้านเหมือนเดิม
เธอจะให้เราบ้างได้ไหมอยากได้
ไม่ได้เอ้ยค้างอีกแล้วออกเข้าใหม่อีกแป๊บนึง เข้าออกใหม่อีกครั้งแล้ว
เอามันไม่เติมสต็อกให้อ่ะมันมีแต่ฝักบัวรดน้ำอ่ะ
รอสิเพื่อนโอเคเราไปซื้อของก่อน
เบียร์เราอยากได้ต้นอุ้ย เบียร์เราอยากได้
องุ่นพูดเล่น
องุ่นเรา เบียร์อย่าบอกนะว่าเบียร์ซื้อต้นองุ่นอ่ะ
ไม่ใช่
ต้นไผ่เหรอ
ใช่เราซื้อต้นไผ่
เบียร์เราขุดเบียร์ดูให้หน่อยดิเราควรขุดตรงไหนออก
เหมาหมดเลย แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปดูให้
เราควรขุดตรงไหนออก
อ้าว ไปพูดจ้า
เบียร์นี่คืออะไร
แล้วในบ้านเราล่ะเนี่ยเอานี่ไง
เบียร์ไม่เบียร์นะ เบียร์นี่อะไรอ่ะ เราคืออะไรอ่ะเราไม่รู้จัก
อะไรเหรอเดี๋ยวเราเดินไปดูให้แป๊บนึงเราฟันต้นในนี้แป๊บ
เราไม่รู้
เฮ้ยเกือบฟันต้นมะม่วง
<laughs> ทำไมเธอไปที่ไหนนี่เธอนี่คืออะไรอ่ะ
ถ้าเราฟันคือเราก็ไม่เสียใจเพราะเรามีต้นมะม่วง2 ต้น ต้นไข่อีเตอร์ไม่รู้กี่ต้น
เธอนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่หรือ
ไหนเธออยู่ไหน
เราอยู่นี่เราปลูก lollipop อยู่
อันนี้คืออะไร
สตรอเบอรี่
แล้วอันนี้เราไม่รู้จัก
สตรอเบอรี่
เธอเรามีต้นสตรอเบอรี่เรามีของที่เป็นทองสีทอง2 อัน
เอาไปสะสมเลยจ้ะ
แป๊บเดียว เราก็สะสมก่อน
แป๊บนึงนะ เราไม่มี lollipop อันใหญ่ๆเลย
เราจะขายให้หมดเลย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่12 ล้านอยู่ ไปบ้านเลยไม่ต้องเดิน
ดูสิใครอันดับหนึ่งกันนะ
เบียร์หรือเปล่า
เอ้ยกดผิด
กำลังอันดับ
เออกดผิด
ให้อันดับนี้
โอ้ไม่ใช่เราเราอันดับ3
เราอันดับ
มีคน
อะไร
117 ล้านมีคน1,000 กว่าล้านบาท รวยจัด
เบียร์เราอันดับ4อ่ะ
ใช
ยังไม่ติดอันดับ
่ ที่โล
ที่โหล
เราก็เกือบ
เบียร์ดูดิเรามีของสีทองโคตรเยอะอ่ะ
เอาไปสะสมเลยเรามีต้นไผ่อยู่ต้นเดียวทำไมล่ะเนี่ย ทุกคนขอโทษนะคะที่สายเข้า
เรียบร้อย
มีคนโทรมาหาเราแต่เราไม่อยากรับ เฮ้ยเรามีบัวรดน้ำอยู่
ก็ไม่เอาไม่เอานี่ก็ได้ขาย
เราจะไปแจกจ่ายบัวรดน้ำให้เพื่อน
เราจะขายทีละอันเพราะว่าเรามีต้น
มีคนเล่นอยู่6 คนใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเรามีต้นไผ่สีรุ้ง
จริงเหรอไหนอะ
มาดูบ้านเราสิ
ไหนอะขอดูหน่อยเอ้า
มาดูบ้านเรามาดูบ้านเรา
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เราขอกลับไปที่บ้านตัวเองบ้านเธออยู่ตรงข้ามเราไหนอะ
เอา นี่ไง มันกำลังออกผล
ไหน ไหนเธอ
นี่ไง
โอ้ยฉันไม่เคยเห็นเลย
ฉันเคยเห็นของฉันอันนี้
เอออันนี้
ถ้ากัดทายถูกฉันให้อันนี้คืออะไร
เอา ไหนเดี๋ยวเราขอขายของก่อนนะคะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเก็บมาอีก
เดี๋ยวเธอเก็บก่อน
เราบอกนะทายยาก อันนี้อะไร
ไหน เดี๋ยวมาหาเรา
แป๊บนึง
เดี๋ยวมาหาเรา
เราขอเก็บของเพิ่มก่อน อันนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรแป๊บนึง แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไร โอเคเราได้ของมาแล้ว ถ้าเรากระทายถูกเราจะให้
เดี๋ยวไปที่เธอก่อนก็ได้แล้วค่อยขาย
เราจะให้อะไรเราไม่บอก เราจะให้ออกัสเอาอะไรที่บ้านเราก็ได้หนึ่งอย่างถ้าออกัสทาย
นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่เธอ
ไหนวะ
เราอยู่นี่
ออกัสอันนี้คืออะไร
แอปเปิ้ล
อันนี้คืออะไรเฮ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันแรกหรืออันสุดท้าย
อันแรกคืออะไร
แอปเปิ้ล
และนี่คืออะไร
แอปเปิ้ล
และนี่คืออะไร
แอปเปิ้ล
ออกัสไปเอาอะไรก็ได้ที่บ้านเราหนึ่งอย่าง
ได้เดี๋ยวเราไปเลือกนะ
เอาดีๆนะ
เดี๋ยว ได้
อย่าเอาของแพงเกินนะเราบอก
ได้เราไม่เอาของแพงเกิน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะเราดูก่อนนะเราดูก่อนเฉยๆ
ต้นอีเตอร์เรากี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8
มันไม่แพงเกินหรอก เดี๋ยว
1 2
เบียร์เรารู้แล้วเราจะเอาอะไร
3 4 5 6 7
เรารู้แล้วเราจะเอาอะไร
เอาอะไร
ลูกนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวเรามาเราขอซื้อของก่อน
เฮ้ย เราจะ
ของเติมสต็อกเพื่อน
ในอะไร
มาดูสิดูสิมาดู
เราเข้าใจแล้วทำไมเธอไม่ให้เราออกกล้อง <laughs> นี่เราอยากได้อันนี้มาก่อน
อันไหน
เธอให้เรากี่อย่างนะหนึ่งอย่างใช่ไหม
หนึ่งอย่าง
เราอยากได้อันนี้มาเร็ว
อีเตอร์ยักษ์เลย
อีเตอร์นี้
อันนี้เหรอเอากันอันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ลูกใหญ่นะเพื่อน
เอาก็ได้เราอันนี้เอ้ยเธอเราอยู่นี่
อยู่นิ่งๆสิ
เอาเลย
ดูสิขายได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปขายดู
เดี๋ยวนะ1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น
เราจะบอกอะไรให้นะเราต้องขายทีละอันเพราะว่าเรามีของสีทองอยู่
4ต้น 5 ต้น 6 ต้น 7 ต้น 8 ต้น 9 ต้น 10 ต้น 11 ต้น 12 ต้น
เดี๋ยวเราค่อยขาย
เรามีต้นอีเตอร์12 ต้น
เดี๋ยวเราคิดว่าแล้วเราต้องเอาไปสะสมก่อน
เราเอาบัวรดน้ำรดต้นมะม่วงก่อน รดสองหยดนะต้นมะม่วง
ของเบียร์ มันพวกเรานี่ก็คือแบบว่า ติดกับไอ้ไข่เตอร์เลยนะ
อะไรเหรอ อ๋อ
เราจะลองขายดูดีกว่า
เราอะมีต้นไข่อีเตอร์12ต้น เหมือนเราจะไปเหมาร้านมาเลย เยอะขนาดนี้
เก็บไว้ก็หมดแล้ว
เดี๋ยวเราปลูก watermelon
เบียร์ดูให้เราหน่อยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย มันอะไรเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ มันอะไรอ่ะ เราถอนออกเลย แล้วแม่จะให้ watermelon มาอยู่ตรงนี้ โอเคจริงแหละ
เบียร์ดูให้เราหน่อยดีว่าไหนของสีทอง
ไหน
นี่อันนี้ของสีทองไหม
ไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้
เอาการอ่านคำว่า golden สิ
ไม่เอาอ่ะเอาเนี่ยเจอแล้ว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 กูเลย
เอาการอ่าน สะสมนะ
ใช้ชมอยู่ อุ้ยเราเกือบให้เธอละ
ถ้าเราไม่เอาหรอก
เราเกือบ
ทำไมไม่มีต้น Easter egg
ของเธอก็คือกดไปที่ตัวแม่ค้าใช่ไหมหรือยังไง
กดไปที่ตัวแม่ค้าไง ขอกันมันยังขึ้นข้อความอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเรากดไปดูขึ้นข้อความ
โอเคเราก็ต้องสะสมจนกว่ามันจะมีข้อความ
นี่เราจะลองขายไข่เตอร์ดูนะ เราจะขายให้หมดเลย ดูที่จะได้กี่ล้านหรือกี่แสนหรือกี่หมื่น
เราว่า อุ้ยออกัสมีแก้วมังกรสีทอง ถ้าสะสมแก้วมังกรสีทองเนี่ย ออกัสอาจจะ
รวย
ไม่ออกัสอาจจะเปิดร้านขายอีเตอร์ได้เลยนะ
อ๋อได้40,000กว่าบาทอะ ไหนแก้วมังกรสีทอง
ที่บ้านออกัสนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เรามี mango ลูกเดียวอะ
ติด ติดอะติดเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เราปีนต้นแก้วมังกรเราไม่เห็นมีของสีทองในบ้านเราทำไมเนี่ย
มัน
โอ้ตกใจนึกว่าต้น mango ลูกยักษ์
เรียบร้อยเราเก็บมาแล้วเธอ
เอาไปสะสมสิ
เอาไปใช้
ไปสะสมโอ๊ย แล้วเราไม่ได้จะเก็บ
เธอ
อะไรเนี่ย
เธอเก็บ ไหนเธอของไหนอะไหนต้นสายลุงเธอแล้วอะ
อ๋อตกใจหมดเลย
ไหนต้นสายลุงเธอแล้ว
โห28 บาท
เรียบร้อย
ออกัส ออกัสกดดูสิ ยังขึ้นข้อความไหม
ยังขึ้น
โอเค เอ้ย ออกัสเราเจอของเพื่อน
ของอะไร
ของบ้านเพื่อนเรืองแสงด้วยมาดูสิ
ของบ้านเพื่อนเพื่อนคนไหน
บ้านเพื่อนคนนี้
เธอกระโดดลงเหรอ
ฮะ
คนนี้เหรอ
ฟักทองเรืองแสงแล้วมีทั้ง3อัน
แล้วไม่เรา
ลูกอมเรืองแสง ช็อกโกแลตเรืองแสง
โอ้โห
รวยเลยนะเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวนะ
แม่แล้วเป็นลูกใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่โหแต่บ้านเขาลุกมากเลย
แต่ว่าลูกว่าอย่าให้ฝืนสักนิดอะ
ชื่ออะไรนะ K I J
อุ้ยเบียร์ดูมันแสบตาซะเหลือเกินอะ เดี๋ยว
โหอันดับ2นี่น่าร้อยล้านกว่าบาท
อ๋อแล้วเชื่อเลยทำไมเขารวย
ทำไมเหรอ
<laughs> เขาน่าจะเด็ก
เดี๋ยวนะ ZO เราเจอคนรวยที่สุดในเซิร์ฟคนนี้
คนนี้เหรอ
ใช่เอากันมาดูบ้านเขาสิ นี่ไงบ้านค่ะเพื่อนโอ
โอ้ย้มีแต่ของแพงๆแล้วดูดิ
อุ้ยมีสีทองด้วยลูกอ๋อ
ของเบียร์จำได้ไหมที่เราให้เธอดูอ่ะอันนี้อ่ะ
ฮะ อะไรเหรอ
อันเนี้ยไอแครอทนี่เขาปลูกแบบ
อ๋อ
<laughs> แครอทเขาบอกว่า จะสงสารแครอทเขาเลย
เฮ้ยมีแครอทสีรุ้งด้วยกับสีทอง
โหเธอ
มีต้น10 ล้านทั้งสองต้น
รัว ไหนอะต้น10 ล้านอันนี้เหรอ
นี่ไงต้นนี้ต้นนี้
ต้นสีฟ้านะ
ใช่มันคือลูกอ๋อลูก candy เอ้ยไม่ใช่ มันคือใส่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราเคยได้
จริงเหรอ ว่าชื่อว่าวันนี้เราก็จะ
มีเพื่อนเอามาให้เรา เราจะเก็บของไปขายนะ
นี่เธอเรา
เอาของใส่ลุงเราอ๋อนี่ไง
นี่ต้นกระบองเพชรเรา3 อัน
เราจะลองเอา โอ๊ยตกใจหมด
คอมเบียร์เราอยากให้มันมีนะ
เราจะเอาไม้ไผ่ปกติไปขาย
เธอเราอยากได้ผลฟ้าผ่า
แป๊บนึง
อยากเอาฟ้า
เราจะเอาของปกติ
เราจะเอา
ไม้ไผ่ปกติขายได้ 3,000 ไม้ไผ่อันใหญ่
กี่บาท
ขายได้ 60,000 กว่า
ทำไมเธอต้นองุ่นไม่เติมสต็อกให้เราเลยมาเติมแค่ครั้งเดียว
ไม้ไผ่ เดี๋ยวไม้ไผ่สีรุ้งอ่ะเดี๋ยวเราจะขายทีหลัง
เราไม่ซื้อดีกว่ากระบองเพชร
เราไม่เชื่อเหมือนกัน เอาการเดี๋ยวเราจะลองขายไม้ไผ่สีรุ้งดู
ไปกี่บาท
ว่าแพงกว่าอันใหญ่หรือแพงกว่าอันเล็ก
กี่บาท
หรือว่าถูกกว่า
กี่บาท
แสนกว่าบาท
เธอเราควรขุดอะไรออกเลยเราอยากขุดออกมากเลย
เฮ้อขัดหูขัดตาเรามากเลยบ้านข้างๆเรามีแต่ของเรืองแสง
มันก็ขัดหูกับตาเราเรา
โอ้ต้น
เก็บผลให้เรา
เดี๋ยวนะต้น mango เราโอเคเจริญเติบโตแล้ว
ค่อยขุด เราเก็บผลให้หมดก่อน
เอาแล้วไหนลูก mango เราอ่ะ ดีนะเรามีอีก
เบียร์
ฮะ
สตรอเบอรี่เราจะใหญ่ขึ้น
เราจะเก็บ ไข่อีเตอร์ทั้งสวนเราไปขายดูแล้วว่าเราได้ แล้วว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ได้เกินล้านนะเอากัดคิดไว้เอากัดคิดไหม
คิด
เพราะมันตั้ง 500,000เลยนะเพื่อนต้นไข่อีเตอร์แล้วเรามีตั้ง12ต้น
เราจะขุดเราไม่ได้จะเก็บ เราเก็บ
ตอนแรกมี13นั่นแหละแต่ว่าเราขุดออกไปต้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปขาย
แล้วเปิดสตรอเบอรี่มรกต เราจะเก็บให้หมดเราจะเก็บไปขาย
200,000 กว่าบาทเองโอ้โห200,000กว่าบาททำอะไรทำไมเนี่ย
เราจะขุดต้นนี้ออกเชฟขุดไม่ได้
อ้าวบลูเบอร์รี่
เราจะขุด
ขุดต้นไหนเหรอ
โอ้เบียร์
ทำไมอ่ะ
ต้นองุ่นเรา
ทำไมอ่ะ
ดูดิ
เกิดอะไรขึ้น
ต้นองุ่นเรามาดูที่บ้าน
บ้านออกกัดหรือ
มาดูดิ
ได้เราเติม Robux นะ เดี๋ยวเราเติม Robux ดีกว่าคืนนี้ แล้วก็เมื่อเอากัดเข้ามาเล่นกับเราแล้วก็จะทำการ
นี่เราเก็บแล้วเธอ
ขโมย
เจอเราเก็บไปแล้วนะ
มาเดี๋ยวนะเราขอคิดก่อนว่าเราจะเติมกี่ Robux ดีนะวันนี้เติมสัก เราเหลือ10 Robux ตั้ง50แล้วนี่ใช้แค่37เอง
แบบเดียวนะเราหาต้นองุ่น
เราว่าได้นะแล้วเราก็จะมาขโมยของบ้านเพื่อนแล้วว่าเราเอา
ไม่คนเดียวไปคนขโมยยาขโมยของเราเราขอร้อง
เราจะขโมย
ขโมยของ เออขโมยของ
ของใครขัดหูขัดตาเราจะขโมย ของใครที่
อ๋อบ้านเพื่อนที่รวย
ใช่ของใครเลยเราจะขโมยให้หมดเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้เติม Robux เลยเหลือแค่10 Robux
ๆเอา
เราต้องไปเติมก่อน
เออเธอเราหาของอะไร
คอยดูนะ เราจะรวยที่สุดในเซิร์ฟ
เราหาไม่เจอ
ตกใจนึกว่าต้นไข่อีเตอร์ออก
เธอฝนตก
โอ้ฝนตก
ฟ้าไม่ผ่า
ฝนเท อาจจะพาก็ได้
ไม่ผ่ามันไม่ผ่าเธอ
อาจจะพาเอากันรอก่อนชี
เธอเราไม่มีองุ่นเราองุ่นเราหายไปแล้ว
เอากันรอก่อนทำไมเอากันไม่เก็บองุ่นลูกใหญ่ไว้ล่ะ
เก็บแล้ว
เอากันเอาไปขายดูสิ
เดี๋ยวไปเกียร์เราหาก่อน
ไม่ถ้าเอากัน
เราขายให้หมดเลยได้ไหมอะ
ที่จริงเอาไม่ลองขายองุ่นลูกเดียวดูไม่ถ้าเอากันเก็บไว้แล้วฟ้ามันผ่าแล้วว่าน่าจะได้หลายล้านนะ
ไม่ทันแล้วเราเก็บแล้ว
เอากันไปเลยไปเร็วไปขายดูได้กี่ล้าน
แล้วเราขายหมดเลยได้ไหมอะ
ไม่ขายแค่องุ่นลูกเดียวก่อน
เราหาองุ่นไม่เจอ เราพูดได้คำเดียวเลยอะเธอดูให้หน่อยดิอันไหนองุ่นเรา
เอากันไหมนี่
อือหือ อวดกันอวดอวด
โอ้ โอ้ my god
อวดกันค่ะ
ฉันมีมะม่วงลูกใหญ่กว่า
อ่ะเธอ
ฉันมีมะม่วงลูกใหญ่กว่าพวกเธออีกแต่ว่าหายไปแล้ว
เอา
มาเร็ว
เอาเราขายเลยนะ ขายลูกเดียวก่อน อุ้ยเธอออกก่อนเราขายไม่ได้
ทำไมอาจจะกดให้เราเหรอถ้ากดให้เราเราเอานะเราบอกเราไม่คืนด้วย
ใช่ใช่ใช่ ไม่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  <laughs> แล้วทำไมเธอไม่ออกแล้วทำไมเธอออกทำไมอะเราพูดเล่น เราจะได้เราขายเลยนะหนึ่งสองสาม
ขายเลย
ได้ดิแซ
ไม่เล่น
เราขายให้หมดเลยที่เหลือ
เรามีลูกมาแรงแมงโก้แล้วด้วย
เอ้ยผิด
แล้วเรากด สตรอเบอรี่เราทำไม
โอ้ my god เรามีตังค์อยู่12 ล้าน เบียร์เราขัดใจว่าที่แบบว่า
ของเรืองแสงใช่ไหม
เออเราขัดใจ
ไม่บอก ตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มเล่นล่ะ เราจะได้ไปเติม
เออ
Robux ให้ก่อนไง
เอา
ก่อนเล่น โอ้ อะไรที่ทำไมมันอยู่กันเต็มเลย
เอา เราต้องการซื้อต้นไผ่
ไม่ใช่
เราต้องการซื้อต้นไผ่อะต้นไผ่เราเขายังไม่ซื้อสักอันเราซื้อ
มันไม่มีล่ะ โอ้มันมีดอกอะไรก็ด้วยก็ไม่รู้เราเก็บไปดีกว่า
เราไปบ้านตัวเองก่อนเราจะปลูกต้นกระบองเพชรอีก
โอ้มี โอ้โหปลูกอีกแล้วเลย
ไม่เราจะขุดตรงนี้ออกเดี๋ยวเราขุด
เราอยากขุดต้น องุ่นแต่เราไม่ขุด
ไม่เพราะว่ามันบังไงเพราะว่าซื้อมาแพง
ไม่มันไม่มีสต็อกให้เติมด้วยแล้วมันหายากด้วยไงถ้ามันหาไม่ยากคือ เราขุดนานแล้ว
ถ้าหาไม่ยาก ถ้ามันหาไม่ยากอะพวกเราซื้อนาน
เราขุดนานแล้ว
ขุดไปก่อนเรียกมังกรนี่เรา
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบุยบุย
มาต่อ
แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้โฟมไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย